เราจะสลับกันจับ โอ้สวัสดีทุกคน PanipatJudhai สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 แล้ว ที่เราจะวาดรูปที่ 8 กว่าเราจะผ่านมาถึงวันที่ 8 เนี่ยเราก็ผ่านแบบทุลักทุเล วาดสวยบ้าง ไม่สวยบ้าง วาดรูปแพ้ แต่รอบที่แล้วเนี่ยฝ้ายรู้สึกยังไม่พอใจ เพราะว่าของพี่อันนะสวยกว่าฝ้ายมากเกินไป รอบนี้เราจะไม่ยอม เราจะมาแก้มือกัน และวันนี้เราก็ ฟุ๊บ และนี่ก็คือรูปที่เราวาดกันมา วันนี้เราจะมาเติมช่องที่ 8 กัน รับรองสนุกแน่ Let's go แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ 8 ที่เราจะมาวาดรูปที่ 8 กัน และพี่อันกำลังจะ มา ทุกคนยังจำฉลากวันที่ 7 กันได้ไหม ที่บอกว่าในเนี้ยมีอะไรแปลกๆอยู่
อืม
วันนี้เราจะเอากลับมาจับใหม่ แต่เราจะสลับกันจับ
อ่ะ
เขาจับอะไรยูว่า
โอเค
ยูจับอะไรเขาว่า
โอเค
จับแล้ว
อ่ะมาเปิดเลยนะ นี่ครับ นี่คือ อ่านไม่ออกว่ะกลับหัวของเล่น
ผี
<laughs> รออะไรล่ะ
รู้สึกแรกนะที่พี่อยากจับได้ของเล่นนะโห โคตรง่ายยังไงก็วาดได้รอบนี้บอกเลยวันนี้สวยสวยแน่นอน
ผีเหรอ ก็ไม่น่าเกินความสามารถหรอกมั้งแต่ก็รู้
ที่บอกไปตอนแรกว่าจะตัดเส้นด้วย ปากกาดำหรือเปล่า หรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจ แต่ตัดสินใจแล้วว่าจะลงแบบสี ยังไงก็ชอบสี ตรงไหนอยากให้เป็นสีอะไรก็ตัดสีนั้น
เส้นไปแล้วรู้สึกว่าภาพตอนเป็นดินสอสวยพอตัดเส้นแล้วเส้นที่มันมั่วๆมันหายไปภาพมันแอบ drop ลงนิดนึงแต่เดี๋ยวดูตอนลงสี ก็เลยคิดว่าลงสีเนี่ย น่าจะเฟี้ยวแต่ลงยากเพราะว่ามันมีช่องเล็กๆอะไรเยอะอยู่แต่โอเคผลงานโดยรวมถือว่าพอใจตีโจทย์แตก ไม่ได้ลอกเลียนแบบภาพใครมาด้วย
ไม่ได้ลอกเลียนแบบกับใครซะหน่อย เอ้ย ไม่ได้ลอกเลียนแบบของใครซะหน่อย แค่เอามา ก็มันนึกถึงของเล่นน่ะ ของเล่นมันจะมีกี่แบบวะ ก็มาวาดคนละแบบน่ะ ไม่รู้ร้อนตัวเว้ย ต่างไปจากที่คิดตอนแรกแบบมากๆเลย เพราะว่าตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะวาดบูธก็วาดบูธรู้สึกว่าพอมันเป็นแบบ ภาพรวมแล้วมัน น่ารักกว่าที่คิดมากๆเลย ก็พอใจนะ ก็สวย ไปดูของพี่อัน
เรียบร้อย ลงสีแล้วชอบ detail ทั้งหมดนะ แต่แค่ ลงสีแบบกาวเข้มไป เลยมองไม่ค่อยรู้เรื่อง พื้นหลังอย่างเดียว ที่ไม่โอเค อยากจะลงสีใหม่เหลือเกิน <laughs> ซอมบี้
คิดว่าสวยไหม หน้าตา แบบนี้กับแบบนี้ ใครตรงคอนเซปต์ก่อนก็คอมเมนต์ด้านล่างมาไว้ได้นะคะทุกคน ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วย ใครที่ยังไม่เคยดู Day 1 ถึง Day 7 ก็สามารถเข้าไปได้ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าช่องนะคะ ไงก็ไปแล้วค่ะ ฝากติดตาม ช่องสุดท้ายของเราด้วย Day 9 จะเป็นยังไง เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย